สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอระบบสารสนเทศ องค์กรและกลยุทธ์ ซึ่งจะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างองค์กร เทคโนโลยีสารสนเทศ และการนำระบบสารสนเทศมาใช้ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน
ความหมายขององค์กร องค์กรคือหน่วยงานที่ตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เป็นที่รวมของคนและทรัพยากรหลายชนิด เพื่อดำเนินกิจกรรมให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้
สไลด์นี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งมีอิทธิพลต่อกัน องค์กรเป็นผู้กำหนดการเลือกใช้เทคโนโลยี ส่วนเทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการตัดสินใจ โดยมีปัจจัยตัวกลาง เช่น วัฒนธรรม โครงสร้าง และกระบวนการทำงาน เป็นตัวกำหนดความเหมาะสมของระบบที่นำมาใช้
ลักษณะของโครงสร้างองค์กร ทั้งในส่วนที่ทุกองค์กรมีร่วมกัน และลักษณะเฉพาะของแต่ละองค์กร โครงสร้างองค์กรช่วยกำหนดหน้าที่ ลำดับชั้น มาตรฐานการทำงาน และวัฒนธรรม ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในองค์กร
Entrepreneurial Structure หรือองค์กรวิสาหกิจ เป็นโครงสร้างขององค์กรขนาดเล็ก ที่มีผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจ
Machine Bureaucracy เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีโครงสร้างชัดเจน แบ่งหน้าที่เป็นลำดับขั้น มีการกำหนดกฎ ระเบียบ และมาตรฐานการทำงานอย่างเป็นทางการ การตัดสินใจจะรวมศูนย์อยู่ที่ผู้บริหารระดับสูง
โครงสร้างองค์กรแบบ Divisionalized Bureaucracy โครงสร้างนี้เปรียบเสมือนการมีบริษัทเล็ก ๆ หลายแห่งซ้อนอยู่ในบริษัทใหญ่หนึ่งแห่ง โดยหัวใจสำคัญคือการกระจายอำนาจออกไปตามสายผลิตภัณฑ์หรือพื้นที่ แต่ยังคงมีการควบคุมจากส่วนกลาง
ภาพนี้สื่อถึงโครงสร้างองค์กรแบบยึดความรู้และความเชี่ยวชาญเป็นศูนย์กลาง คือผู้เชี่ยวชาญเป็นแกนหลักในการตัดสินใจ งานกระจายออกไปหลายหน่วยย่อยตามความถนัด
Adhocracy คือ องค์กรยืดหยุ่นสูง ปรับตัวเร็ว รวมคนเก่งหลายสาย มาทำงานเป็นทีมตามโปรเจกต์ ไม่มีโครงสร้างตายตัว อำนาจไม่รวมศูนย์ เหมาะกับงานแก้ปัญหา งานนวัตกรรม งานสร้างสรรค์ ไอ ที กับคนในองค์กร วัฒนธรรมและการเมือง การนำ ไอ ที มาใช้จะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าระบบนั้นเข้ากับวัฒนธรรมเดิมได้ไหม
สภาพแวดล้อมขององค์กร หรือ organizational environment คือปัจจัยรอบตัวบริษัทที่ส่งผลต่อการทำงาน โดยมีระบบสารสนเทศเป็นตัวเชื่อมโยงครับ ระบบสารสนเทศ สีม่วงคือตัวกลางที่เชื่อมโยงองค์กร สีเหลือง เข้ากับโลกภายนอก หน้าที่ รับข้อมูลจากปัจจัยภายนอก
เทคโนโลยีทำให้องค์กรแบนราบและตัดสินใจไวขึ้น
ตัวแบบการเปลี่ยนแปลง เคิร์ต ลูวิน และเอ็ดเกอร์ ชายน์ การเปลี่ยนแปลงประกอบด้วย สาม ขั้นตอน Unfreezing คือการละลายพฤติกรรมเดิม Moving คือการเปลี่ยนไปสู่รูปแบบใหม่ และ Refreezing คือการทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมั่นคง องค์กรแห่งการเรียนรู้ คือองค์กรที่พัฒนาและปรับตัวอย่างต่อเนื่อง อาศัยการเรียนรู้ของบุคลากร และใช้ระบบสารสนเทศเป็นฐานข้อมูลความรู้ การปรับเปลี่ยนรื้อระบบ หรือ re-engineering เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงรุนแรง มีแรงผลักดันจากผู้บริหารระดับสูง ใช้ระบบสารสนเทศเข้ามาแก้ไขปัญหาหลัก
การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เป็นการปรับปรุงงานทีละเล็ก ทีละน้อย เกิดจากพนักงานระดับปฏิบัติการ ใช้ข้อมูลจากระบบสารสนเทศ และแนวคิด ที คิว เอ็ม เพื่อพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ระบบสารสนเทศเชิงกลยุทธ์ เอส ไอ เอส ระบบสารสนเทศเชิงกลยุทธ์ช่วยสนับสนุนกลยุทธ์การแข่งขันขององค์กร เช่น ระบบ SABRE ของ American Airlines หน้านี้จะเป็นผลกระทบของอินเทอร์เน็ตในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน มีทั้งก่อให้เกิดโอกาสและอุปสรรค
ตัวแบบห่วงโซ่แห่งมูลค่าคือ เน้นกิจกรรมหลักและกิจกรรมสนับสนุนที่เพิ่มมูลค่า
ภายใต้ตัวแบบห่วงโซ่แห่งมูลค่าทางธุรกิจทำให้องค์กรสามารถเปรียบเทียบกับคู่แข่งได้
เว็บไซต์แห่งคุณค่า คือแหล่งรวมของธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยี สรุปได้ว่า องค์กรและระบบสารสนเทศ มีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก การเลือกใช้ระบบสารสนเทศที่เหมาะสม จะช่วยให้องค์กรปรับตัวได้ดี สร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ